สวัสดีครับมื้อนี้วันที่1 เมษายนนะครับ2567ครับ มื้อนี้ผมมาพาพี่น้องมาที่ตลาดอำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับมาสายหน่อยครับมื้อนี้เอาแต่ว่าก็จะพาพี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ชึบชึบชึบโอ้ย เสาใหญ่ๆของผู้ใด
ประกัน
ห้อยเป๊กบ่
ครับ
ไปใส่ละห้อยเป๊กอะ
มันจะได้
โอ้
29ครับนี่
โอ้คืองามแต่เบิ่งกันนะ
29ครับ
เสาเก่าบ่
ครับ
เบอร์เฮาก็ได้เนาะ
ได้ก็ได้คันติดต่อผมก็ได้ดอกนี่
เออได้เนาะ 29,000บ่แม่สาวได้นี่เนาะโอ้ยสวยๆเลยเว้ย
29,000ครับ แม่สาวโสดบ่มีไผต้องเลย
ผมบุญรูด
ผมมาโลดงามพร้อม
<laughs> งามพร้อม
ครับ
เอาสวยๆเลย
ยืนก็ยืนงามพร้อม
ประมาณ100เท่าไหร่ความสูงเพิ่น
ความสูง140ขึ้นนะครับ
140ขึ้นเนาะ
มองผมยืนมาก่อน
เอา เออเย็นมากันนะแข้งขาเพิ่นดีเนาะ
140 140พี่น้องว่า40บวกรถ
<laughs> เออ40บวกบ่ เออเอาโค้งสร้างดีเลยเจ้าย่านี่แหละหัวโล้นพร้อม
งาม หัวล้วนพร้อม
แข้งขาบ่มีแบบนี้ สงถอนบ่ได้
ขอประกันพร้อมค่าทุกกัน
หางยาวเลย
ประกันทั้งภายในผม
หางยาว น้ำในก็ได้อยู่เนาะสมบูรณ์ดีเด้อนี่
ได้หมดแล้วเนาะ
แม่นี่เนาะสมบูรณ์ดีเด้อนี่เอาเบิ่งคักๆกันนะง่วง เสาผูกมันคือใหญ่ดีเลยนี่นะครับเด้อ
คือใช้ได้
เอาสวยๆได้เลยครับ เล็บก็ดีครับเอาเบิ่งให้แล้วนี่นะครับเอาสมบูรณ์ แม่นี่เด้อสูงนะครับ140ถือว่าสูง เอาตลาดหนองพอกนี่เอาเบอร์เรื่องก็ได้แข้งขานะครับเหยียดตรงๆเลยละเอาสมบูรณ์ดี บ่มีตำหนิอย่างเด้อครับเด้อเอาท้ายดีท้ายดี
ได้ครับ
29,000เนาะ
29,000
29,000
ตัวรองได้พ่อมีผู้
ยังคุยกันได้อยู่
โอ้ย
29,000เอาเบอร์โทรป่ะนี่
หมดโทษตัวเราห้องเป็กหมดตัวห้องเป็กได้เนาะ ต้องเข้ามาให้ก็ได้หรอก
จำได้บ่เหรอ
ได้จำได้ผมมีเบอร์โทรศัพท์
เอา โอ้ โอ้เสาเพิ่นไหมใหญ่ดีจะขึ้นรถแล้วตัวนี้ อยากขึ้นรถ
ไปจูงไป
<laughs>
คนไปแล้วยิ่งคน
เอาสวยๆรอเบอร์โทรศัพท์ <laughs> ห้อย <laughs> เป๊กไปทางไหนดิ ตัวนี้แม่นบ่ตัวน้อยๆนะ
เอาเดี๋ยว
เอา
061ครับ
061
080
080
4544
4544 เบอร์นี้เนาะ
ครับ ตัวนี้ครับ
ตัวน้อยๆแม่นบ่นี่
แม่นที่กันนี่ก็ได้นี่ได้ 17นี่ก็ได้นี่
อ๋อแม่นบ่ โอ้17บ่ตัวนี้
ต่อรองได้
อ๋อ17แม่สาวน้อยนี่เนาะ
อ้อเลยนี่แดงเข้ม
อันนี้เพิ่นประมาณจักปีตัวนี้
ตัวนี้ประมาณว่า
ปีกว่า ปีกว่าฮอดปี
2 ปีดอกว่าท่าน
บ่ทันฮอดดอกปีกว่าไปปลายนี่ละ นี่ เชบเชบสูงประมาณจะ
เม็ดนี้หาได้
เสาผูกไม่บอกใหญ่เนาะ โอ้ยเสาผูกตัวใหญ่ดี เอานี่ครับน้อยๆเลยนี่แม่สาวน้อยนี่เอา ชึบนี่เอานิ่งๆนิ่งๆเอาสมบูรณ์สมบูรณ์ เครื่องดีตัวนี่จับก็ได้
ไหวได้หูดี
หูดีเนาะ17
17
ทวนทวน
ตรวจต่อรองให้พร้อมนะ
ต่อรองได้พร้อม เบอร์เดียวกันนี่เนาะ
เบอร์พุ่นเบอร์พุ่นทุกพุ่น
เอา
เอามึงไฟ08อัน
ของ
064เบอร์ไฟก็ได้
ผู้ใดน่ะ
ไฟนั้นอันมาน้ำกันนี่แหละ064
ห้อย เอาหน่อยๆเนาะ17เนาะ
17
ตัวนี้29,000 เอาเบอร์บ่นี่
29,000 เบอร์ตัวนี้064
บ่แม่นอันเดียวกันบ่
บ่
เอา
คนละเบอร์
คนละเบอร์บ่
064
064
548
548
9804
9804
เบอร์เดียวก็ได้ตัวเดียวเบอร์เดียวก็ตัวรองก็ได้คันเขาบ่อยู่น่ะเบอร์เดียวกันก็ได้
เบอร์เอาซ้ำเบอร์เดียวเนาะแต่ว่า
ถ้าเบอร์เดียวกัน
ให้ไปสองเบอร์ งัวสองตัว
เอางวดสองตัว
แต่ว่า
พ่อใหญ่เหลี่ยม
ผู้เดียวนี่
ผู้เดียว
<laughs> พ่อใหญ่เหลี่ยมจากไสก็พ่อใหญ่เหลี่ยมนี่
ขายได้ ฮะ
จากไสก็ผมลืมหรอพ่อใหญ่เหลี่ยม
ห้องแซงห้องแซง
โอ้ห้องแซงเรื่องนกท่า
เรื่องนกท่า
ห้อยเป๊กไปใส่แล้วพาน้ำย่อย
ห้อยเปียกไปใส่น้อไปหาซื้อง้อน้อยอยู่ง้อเนื้ออยู่ครับ
<laughs> เอา ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับครับโอเคโอเคครับครับ
ขอบคุณ เอาห้อยเหลี่ยมนะครับจาก
ห้องแซง
ห้องแซง เรื่องนกท่า
อุ้ยเอ้ย ชื่อไอ้นั่นไหน 15,000น่ะ
ไทยน้อยๆของผู้ใด ของเฮานี่บ่ นี่ไหม
แม่นแม่น
เท่าใดแล้วครับน้อยๆนี่
ว่าอยากได้10,700ครับ
10,700ตัวเมียนะลูกเพิ่น
ครับลูกตัวเมีย
ลูกแรกพร้อม
ลูกแรก
โอ้ยสีแดงงวดไทยเนาะ
ครับ
17,000ถึกๆนี่ เอานี่ครับยังว่าไทยได้ถึกๆ17,000นี่แม่ลูกได้นี่ลูกแรกยังดีลูกตัวเมีย แม่เพิ่นร้อยเศร้าได้หรอกเนาะ ร้อยเศร้านี่แหละ ตำนี้มีเด้องวดไทยเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยง เอา17,000แม่ลูกนี่นี่ลูกอ่องป่องกันนี่ตัวเมียได้นี่ตัวเมียได้ลูกเพิ่นนี่ <laughs> โอ้ยน่ารักแต่แม่กับลูกเชื่องดีเนาะ เอาไปเลี้ยงได้หูดีผูก หมดมือ บ่เคียนก็ได้ ผูกไว้หมดมือ บ่ได้ลูกเขยคนไทยตัว ลูกไปเคี่ยนวัวให้พ่อด้วย <laughs> ลูกเขยคนไทยว่าไปเคียนในเลือดตัวมัน <laughs> เคียนคือใหญ่งัวเด้อภาษาอีสานเฮาเอา17เนาะ
17,000ครับ
อันนั้นแม่นบ่นั่น
แม่นแม่น
แม่นคือกันอันนี้17,000เอาตัวนี้เท่าไหร่นี่แม่สาวบ่นี่
ตัวนี้แม่สาว
เท่าไหร่ล่ะครับนี่
18,000ครับ
18,000เนาะ
18,000 ไอ้ตัวนั้น 10,700นี่น่ะจะหลงเลย
18,000 อันนี้ โอ้อันนี้18,000อันนี้ 10,700 เอาต่างกันอยู่
แม่นครับ อ่า
เอานี่สูงร้อยเท่าไหร่แม่สาว18,000 นี่
ประมาณ 130 15 บวก
135บวกบ่มีแต่มีนกแข้งขาเว้น
บ่มีตำหนิครับสมเรียบร้อย
เชื่องคือกันเชื่องคือกัน
ครับเชื่องเชื่องหัวเชื่อง
ประมาณจัก2 ปีแล้วไป
หัวสมมันที่1 มีนาครับ
โอ้เอา
สมแล้ว
นะครับ18,000เนาะ
ครับ 18บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเด้อ หมดเท่านี้บ่ครับบ่
เบิดตัวนี้
หมดเท่านี้เนาะ
ครับผม
เอานี่อันนี้18,000นะครับเด้อ 18,000แต่อันนี้10,700แล้วเด้อเอาเบอร์โทรครับ
ครับ เบอร์โทร 087
087
873
873
6495
6495ตามันคือสดใสดีเลยเนาะ <laughs> แต่เลี้ยงอยู่นี่เนาะ
แมนครับ
แต่ไปเลี้ยงได้เนี่ยเอาเบอร์นี่เนาะ
ครับเบอร์นี้ละติดต่อห้อยสิงครับ
ห้อยนะครับห้ อยสิง
ครับครับ
จากไสครับห้อยสิง
ยโสยโสละ
ยาโสธร
ครับครับ
เอาห้อยสิงโทรมาเลย
ครับโทรมาเลย
เถือกมาเนี่ย โอ้ยไปเลี้ยงงัวไทยได้เลย เอาขึ้นรถแล้วบอกครับเนี่ย โอ้ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว พ่อใหญ่หมายมีบ่มาเนี่ย มื้อนี้มาเล่นนี่ซื้อ เอาของผู้ใดสองตัวนี่ ของใหญ่หมายบ่ เดี๋ยวผมหมว่ากัน <laughs> มันสิผลกัน เอาของใหญ่หมายบ่มีได้อบ่เนี่ย เอามาทั้งพี่ก่อนบาทนี่ ว่าจังไดมุนอุ้ยปุ้ยใส่มุนใส่มุนอุ้ยปุ้ย
ไปผู้ครับนี่บ่ฮู้
เอาบ่แม่นเฮาบ่นี่
บ่ครับ
เอาของเฮามามุนอุ้ยปุ้ยซื่อ
ไก่
แม่ใหญ่เด้อ
ของไผบ่เลย
อ๋อไปทางใดบัดนี้เจ้าของ ไปทางใดครับเจ้าของ แม่นบ่
บ่
บ่แม่นห้อยตีบ่
บ่ครับบ่
ห้อยใดล่ะครับนี่
จะฟัง
เจ้าของไปทางใด มาทางพี่ก่อน โอ้ ของเจ้าบ่นี่
ครับ
เท่าใดล่ะครับนี่
บ้านอย่างไรกองพันหามุน
19,500
แมนแม่ลูก
ใส่ลูกเพิ่นน่ะ โอ้แม่ลูกบ่เดี๋ยวนี้ โอ้แม่ลูก19,500แม่ลูกลูกสีแดงๆเนี่ย โอ้นี่ลูกเพิ่นเด้อนี่ ลูกตัวเมียยังดีเนาะ ตัวเมียยังดีได้แม่ลูก19,500นี่ ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นล่ะครับเนี่ย โอ้ลูกตัวที่สามแล้วให้ลูกดีตัวสีแดงๆเนาะ แม่ก็สิ125ขึ้นนี่ละเด้อแม่เนาะ แม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกลูกสีแดงๆนี่แหละอ้าวโอ้ลูกสวยเลยลูกตัวเมียนะครับลูกตัวที่สาม เอาแข้งขามีหน่อยเนาะ บ่มีหน่อยมีน้องแม่เพิ่นก็ได้ขาทกขาถอนบ่ได้เนาะ19,500หมดเท่านี้เนาะ
ต่อได้ครับอันนี้
น้ำตัวได้อยู่19,500ลูกเพิ่นได้ล่ะ <laughs> สวยๆชึบ19,500เบอร์โทร
093
093 682
3 3 6
3365เอาแม่ลูกเด้อลูกตัวเมียอย่างดีลูกตัวที่สาม19,500ยังคุยกันได้นะครับเด้อ ห้อย
ไม่เตี้ยครับ
ห้อยเตี้ย
ตัวถือ
เอาคือโบเตี้ยบ่ได้
ตัวนึงนี่
<laughs> ห้อยเตี้ยจากไสครับ
ต้องขอเขาเนี่ย
โอ้น้องพ่อเนาะโอ้ อันนี้พ่อใหญ่เหลือบ่
แม่น
โอ้สวัสดีครับ
เจ้าคือให้จับให้
โอ้ยจักได้จำคิวได้ <laughs> ผมจำคิวได้พ่อใหญ่เหลืออันนี้ว่างได้ก็ดิ
โอ้ย 6,000 นึงเด้นี่
6,000นึงอ่ะตัวผู้บ่
ตัวผู้
เออตัวผู้ 6,000นึงน่ะ
เออ
ถือตัวสั่นนี่
ถือดิ
เอาถือว่ามันน้ำ <laughs> น้ำแพงกว่าได้ทีเอา 6,000นะนี่
แม่น
ตัวผู้เด้อของพ่อใหญ่เหลือนี่แหละเอา ตัวผู้ครับ 6,000 บ่ถึงหมื่น หาใส่ได้ของยายเหลือนี่เอานี่ครับสูง120อยู่ดอก เบิดได้ตัวเดียวมันยายเหลือ
โอ้ยได้มาสาม
ใส่เหรอ
คุณช่วงนึงคุณนึงขายแล้ว
โอ้ เอาตัวนี้ก็เนาะนี่เนาะ เอาเบอร์ก่อนบัดนี้เอาเบอร์
85
085
739
739
1220
1220 6,000 บาท
หกซื่อๆนี่เราบ่มีหมื่น
เอาโทรมาหายายเหลือนี่ พ่อยายเหลือจาก
ไม่ว่าดีผม
เมื่อวดีร้อยเอ็ดได้ครับ ผมจำได้ได้ยายเหลือ
เออเจ้าคือเก่งฮะ
เอา ขอบคุณหลายนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลายยายเหลือเด้อ เอาขอบคุณหลายครับ ของผู้ใดน้อยใหญ่ๆใหญ่ๆ ขายแล้วขายแล้ว ขายแล้วขายแล้ว แม่สูงสูงโกโดเนี่ยห้องไฟเนาะ
เอสนี่
แม่นี่ห้องผู้ใดเนาะครับนี่
ว่าแม่ลูกสองตัวเลย
เออของเฮาบ่ใหญ่ๆ
ผมนี่แหละครับ
เอาบ่ ใหญ่ๆนี่บ่
แม่นแม่
แม่ใหญ่สูงสูงโกโซนี่ คือใหญ่เด้อ
15,000นึง
เอา 15,000นึงบ่
ครับ
เพิ่นได้ลูกยักตัวไปนี่
ได้ตัวหนึงครับ
โอ้ได้ลูก
ย่อยอยู่นะนมยังย่อยอยู่
ได้ลูกตัวนึงเพิ่งแยกไป โอ้เพิ่นใหญ่ได้นะสูงได้เนี่ยเนาะ ราคาบ่สูงได้ 15,000นึงเนาะ อันนี้400พุ่นละ150พุ่นละเนาะ
150
ร้อยความสูง150เด้อเอานี่ครับแม่นี่ใหญ่ได้โครงสร้างดีอยู่ครับ
แยก
ใหญ่
มันจอย
ได้ลูกตัวนึงได้ครับแยกไปแล้ว ลูกเพิ่นบ่มันงามใช่บ่ แข้งขาดีเนาะเอาทางใต้ก็เห็นอยู่เด้อหางยาว เชือบใหญ่ๆนี่ครับ 15,000นึงน่ะ
ครับ
15,000นะครับแม่ใหญ่ๆนี่
ได้ค่ารถค่าหยังอีกอยู่เด้
150นี่ถือว่า โอ้ สูงเด้อครับใหญ่เด้อแม่นี่เด้อหางยาวพุ่นอะเลยเข้าลงไป แม่ลูกเดียวเลยครับเอา 15,000เนาะ
ครับ
มีตัวไหนอีกบ่
ครับ
มีแม่เดียวเนาะเอาเบอร์โทรครับ
093
093
51
51
88
88
629
629ครับเอา 15,000เด้อ บักใหญ่เลยบาดนี้ใหญ่ๆยาวๆคือเจ้าของอะไรเจ้าของกันใหญ่ๆยาวๆนี่ล่ะ
ครับครับ ปลา
ห้อยหยังก็ครับ
ห้อยเท่าปันสวะ
โอ้ห้อยเท่าปันสว่างหนองพองเนาะโทรมา 15,000เด้อ 15,000ครับนี่แม่ใหญ่ๆสูงๆเอาถูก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  ทางพี่ของผู้ใดนอน นี่ยังบ่ ใส่ตัวใด
ไปรอดที่ยังมาแบบ
อ๋อ
แบบบูป้ามาใส่เต็มที่เลยนี่
บูอยู่นี่นะครับเขาไปเหี่ยว <laughs> ใส่ห้อยเปียกใส่ครับ เดี๋ยวนะครับถามห้อยเปียกเข้าเดี๋ยว ห้อยเปียกห้อยเปียก ไปไล่ลูกมาอยู่ครับ ไปไล่ลูกมาอยู่หางง่ายๆนี่แหละแม่นี่ สวยๆสวยๆ โอ้แม่ยังไง เดี๋ยวไปเอาลูกเพิ่นมาอยู่ครับ เอาลูกตัวนี้บ่ เอาคือสวยใส่ลูกเพิ่น ลูกตัวเมียบ่ครับบ่ ลูกตัวเมีย โอ้ลูกตัวเมียเนาะเอาใส่เมาสวยๆเลย ตัวที่สองหรือตัวที่สาม โอ้ตัวที่สองนะครับสีแดงๆเนาะแม่ลูกนี่ลูกตัวเมีย
สาม นี่รายละเอียดทั้งใน
โอ้ อันที่สองอันที่สามมีรายละเอียดให้สอบถามอีกเด้อเอาแสดงว่าให้ลูกดีเนาะแม่นี่เนาะ บ่มีตำหนิสูงเท่าไหร่แล้วครับแม่เพิ่น
130 35 เนี่ยครับ
130หางเพิ่นยาวดีเนาะหางยาวพ่วงหางสวยๆเด้อล่ะเอา
ลูกกับหางยาวดีคือกัน
หางยาวดีกันให้ลูกดีเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองครับสามยังมีรายละเอียดเด้อเอาสอบถามห้อยเปียกเท่าไหร่แล้วครับราคา
เอ็ดครับ
31,000
สอง
โอ้21,000 21,000นะครับแม่ลูกเอาไปทำมาเลี้ยงครับนี่เด้อนี่เอาลูก21,000เนาะ
น้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อเนาะ
ของเดียว
เอาตัวได้เลยครับอีกวันนี้ แม่ลูกตัวใหญ่นี่ของผู้ใดนี่ โอ้อันนี้แม่ลูกเนาะนี่เนาะ โอ้มีแต่แม่เลี้ยงลูกดีๆทั้งหมดเลยตัวนี้ อันนี้ลูกตัวเมียคือกัน
ตัวเมียคือกันตัวนี้ลูกดีครับ
โอ้ลูกตัวเมียได้นี่สีดีได้พูด นี่ครับนี่ลูกเมียเด้อลูกตัวที่สองคือกันบ่ครับบ่
แม่น
เอาลูกตัวที่สองได้นี่ เอาลูกยาวๆเนี่ยเนาะเอาทั้งใต้ก็ดีเด้อมีน้ำใน
แม่ก็มีรายละเอียดด้วยกันนะครับตัวนี้
โอ้อันนี้เป็นลูกสอง
ครับ
แล้วก็อันที่สามมีรายละเอียดด้วยกัน
แม่น
เอาแม่ลูกสองแต่ว่าสามนี่มีรายละเอียดด้วยกันสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่ก็130กว่า
130นั่นบวกเนาะ
ครับผม
แข้งขาบ่มีอันนี้คือกันเอาสมบูรณ์ดีเอาให้ลูกดีเด้อแม่นี่เท่าไหร่แล้วครับราคาเพิ่น
นี่33
โอ้33เด้อครับลูกเพิ่นสวยครับลูกเพิ่นสวย นี่ลูกงามๆเด้อแม่นี่เอาลูกตัวที่สอง 33,000ครับนี่ลูกเพิ่นเอาแต่ลูกก็เหลือกินแล้วล่ะว่าใหญ่ขึ้นมาจิ นะครับเด้อเอา33,000เนาะโคมนี่เนาะ อันใดอีกครับ อันนี้33,000นะครับ เอา ตัวนี้ขายแล้วบ่นี่ หรือยัง
ขายแล้ว
โอ้ขายแล้ว ยังแม่นี่บ่
มันอยู่คอกผู้เดียวไม่มีหมู่เลยเอามานำมันสิ
โอ้แล้วมานำบ่
มันห้อง
เอาแม่นี่บ่
แม่นี่มีรายละเอียดมัน
เบิ่งได้สิไทยได้น้อยมั้ยเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมก่อน อ๋อนี่ได้แล้วได้แล้วบัดนี้นี่ ชึบแม่หัวโลนๆนี่ดิ แม่หัวโลนๆได้ลูกมาจากตัวครับนี่ โอ้ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะ สองมีรายละเอียดบ่
มีครับ
โอ้ได้ลูกมาหนึ่งตัวเนาะ
กัน
สองมีรายละเอียดอีกประกันให้พร้อมเนาะ
มีรายละเอียด
ประกันให้พร้อมสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูงตัวนี้140
140เนาะหนังยาวเลยเขาคือกันบือเรื่องก็ได้เด้อน้ำในดีแข้งขาบ่มีตำหนิทกถอนบ่ได้เอา
กัน
ประกันเลยนะครับเอาได้ลูกเดียวนะครับสองมีรายละเอียด ประกันให้เลยสองมีรายละเอียดนะครับเด้อชบสอบถามห้อยเปียกได้นี่หัวโอ้นะครับหมา เอาคนคือเป็นแต่หูดีเนาะเป็นแต่เลี้ยงเนาะเท่าไหร่ล่ะครับราคา
นี่เปิดไป30,000ครับ
ฮะ
30,000ต่อรองได้
โอ้30,000ยังคุยกันได้เนาะ หางยาวนะครับเด้อ30,000ครับแม่เด้อได้ลูกหนึ่งโต นะครับสองมีรายละเอียดให้สอบถามนะครับเด้อ เอาเนี่ยครับ30,000ถ้วนเนาะ หมดแล้วไปครับบัดนี้
ครับนี่ละ
โอ้ใหญ่ๆนี่
เบิ่งเพิ่นนำแน่
ใหญ่ๆนี่เนาะ แม่ใหญ่ๆนี่นี่โอ้ เพิ่นขึ้นใหญ่แต่อ่างท้องลึกๆนั่นหนาเด้อนี่เด้อ
รายละเอียด31ครับ
นะครับ เพิ่นได้ลูกจักตัวไป
ตัวหนึ่ง
โอ้ได้ลูกมาตัวหนึ่งคือกันแม่นี่เนาะ
แม่นี่สูง150
สูง150พอดีห้อยเปียกสิวัดแล้วเด้อสูง150ครับ แต่ว่าเนื้อหนังเพิ่นดีเลยครับโครงสร้างดีอันนี้ได้ลูกมาหนึ่งตัว สองมีละเอียดเนาะทกถอนบ่ได้เด้อเอาถือว่าเป็นตะเลียเลยครับผู้หางนะครับพ่วงหางสวยๆลากดินหมดละ ชึบ ถ่ายดีเด้อชึบเอาถือว่าสมบูรณ์ละเบิ่งอ่างท้องเบิ่งหยังเพิ่นครับทั้งใต้ เอา
มีผู้มักน้ำเพิ่นก็ขายอยู่พะนะเพิ่นว่า
สมบูรณ์สมบูรณ์ ฮะ
มีผู้มักน้ำเพิ่นก็ขายตัว
โอ้ <laughs> เออ ชึบเอานี่ครับสมบูรณ์ แม่ได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ อันที่สองมีรายละเอียดให้สอบถามนะครับเด้อเอา หมดแล้วไปครับบัดนี้
นั่นแล้ว
เอาเบอร์โทรครับ
8
085
046
046
5605
5605เอาโทรมาเลยบัดนี้ทั้งหมดทั้งส่วนอยู่บริเวณนี้แหละห้อยเปียกอำเภอหนองพอก
บอกครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อเอาคุยกันได้ครับห้อยเปียกเด้อ
ครับ
คุยถือกันไปส่งให้พร้อม เอาขอบคุณหลายๆครับ
ผม
บอกง่ายๆครับห้อยเปียกบ่ยากเลยโทรมาหาเลย เอาไปทางไหนนอกบ้านนี่ มาสายจังหน่อยได้บ่นี่
ว่าสิบางเนี่ย
แม่นี่ของผู้ใดเนาะ ใส่ครับงัวเฮามีบ่
บ่มีครับ
บ่มีบ่ เฝ้าต้นไม้อันบ่แม่นบ่นี่
บ่
บ่แม่นเลย จักว่า อันนี้ของผู้ใดนี่
พูดของเพิ่น พูด มาพี่เพิ่นสิพูดอะไร สิไปส่งมาอยู่แถวอุทัยธานี เขาโทรมาทางภาคเหนือมันไปวะ
ระว่างใดก็
มาแต่แม่ง่วงงามเนี่ยนะมันก็อยากได้ขาย ขายหลายเลย
มาออกมาง่วงงามๆเนี่ย เอาลูกเพิ่นบ่เนี่ย
ง่วงงามก็ขายหลายเลย
อันนี้ลูกเพิ่นบ่เนี่ย
ไปส่งเขาบ่อะไร
นี่
ต่อมาบ่ใกล้เลย
โอ้ยตัวเมีย โอ้
ให้ท่านี่แถวหมดละ
ของห้อยงบนี่บ่
ครับ
โอ้ยลูกเนี่ยลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวเมียครับพ่อ
โอ้ลูกแรกเพิ่น
ลูกแรกครับ
โอ้ตัวนี้เสียงดีเนาะมันนี่
เสียงดีครับวันนี้
มันนี่เสียงดี <laughs> สีแดงเลยแม่หัวโล้นนี่นะ
<laughs> แน่นอน สีแดงแม่หัวร้นลูกแรก
แม่หัวโล้นลูกแรกเด้อครับลูกแรกเป็นตัวเมียเด้อนี่เด้อ
นมแม่ดีพร้อม
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะ เนื้อหนังมันยังดีเด้อแม่
ก็ได้บุญครับแก
ประมาณสัก 135ขึ้นไปนี่ละ
ก็ได้บุ ครับ
ประมาณนี้ละเด้อเชบนี่นะครับเอาเนื้อหนังเพิ่นยังดีได้แม่นี่เด้อเอาบือลึงทั้งไตสวยทั้งไตสวยหางยาวๆนี่ละเอานี่ลูกเพิ่นเด้อลูกแรกเด้อนี่เด้อ นี่เลยเดี๋ยวเบิ่งกล้องดีๆนี่ลูกแรก <laughs> นี่ลูกแรกลูกแรกชึบชึบ นี่นะครับเอาเข้า
สมัยก่อน 65,000
กล้องเข้ากล้อง
บ่ได้
อ้าว ดมกล้อง
บ่ได้
อ้าวนะครับราคาเท่าไหร่ห้อยงบ
อันอยากได้ 37,500 พ่อ
โอ้37,500แม่ลูกลูกแรกนะครับ นี่ลูกตัวเมีย 37,500
โทรมาเลย ครับ
เอาหมดแล้วไปครับ
อัน
มี
นั่นเขาว่ารุดซ้ำเพราะยังไงว่าเจ้าต้นทั้งว่าก็จะ
<laughs> เอา โอ้มันแนวออกโค้งๆนี่ เอาอันนี้37เด้อ37 37อันนี้37นะครับแม่ลูกเด้อของห้อยงบ มันรุดแล้วบ่เด่น แม่ลูกบ่เด่นนี่ โอ้แม่ลูกเบิ้งเบิ้ง แม่ลูกอันนี้37ครับตัวรองได้นั่น ชึบโอ้ยอันนี้ลูกผูนะครับเด้อเนี่ย
ลูกแม่ลูกแม่
เอาลูกแม่บ่
เนี่ยพ่อลูกแม่นี่
โอ้ลูกแม่บ่เนี่ย โอ้ลูกแม่ลูกสองหรือลูกแรกเนี่ย
25,500
ลูกโอ้ลูกสองลูกสอง
ลูกสองตัว
25,500
ครับ 25,500ลูกตัวแรก
โอ้ให้ลูก
โอ้ลูกตัวที่สองบ่ผิด
ตัวที่สองสีแดงดีนะเนี่ยเป็นลูกตัวเมียนะครับเด้อสีแดงดีๆแม่ก็สิประมาณ 120นี่แหละเนาะแม่นี่เนาะเศร้าบวกเศร้าบวกเอา
ก็ได้บุ ครับ เจ้าหาอยู่ดอกคือเนาะ
เศร้าหาบ่เอาอ่างทองพวกกันใหญ่ๆนี่แหละชึบ
ลูกตัวที่สองนะครับ
โอ้นะครับลูกตัวที่สองเลยสวยๆเลยนี่ ท่านพ่น อาชิตจะไปลูกพ่นเนี่ย
โอ้เป็นไทยเนี่ยไทยบามันเนี่ยไม่ดึงไม่อย่าง
มีเรื่องมีนั่นได้เนี่ยมันเปิดนั่นเอา ตั้งใจดีเลยนี่เอาประมาณ125นี่แหละเนาะ25,000ว่ะคมนี่
25,000พ่อ
เอา500บ่
ก็เป็น5,000นี่พ่อ
โอ้25,500นะครับผมนึกว่ามัน5,000บ่แม่น
500ครับพ่อ
25,500เนาะนี่เนาะ
ครับ
แม่ลูกเด้ออันนั้น37,000
37,000ครับ
หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ครับเบิร์ดหน่อยดิ
หมดแล้วเนาะ
ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรบัตร เบอร์นั่น
อันนี้25,500นะครับนี่เด้อแม่ลูกนี่
500 อัน 37,000
อันนั้น37,000เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
064
064
103
103
3792
3792
ห้อยสงบคือเก่า
ห้อยสงบมื้อนี้เสียงดีขนาดเลย <laughs> เสียงดังฟังชัดปะเนี่ย
เสียงดังฟังชัดแถว
เอาขอบคุณหลายห้อยงบ
ครับพ่อครับครับ
ครับขอบคุณหลายเด้อ
ครับ
อันมูนี่เลยห้อยงบมูนี่เลย นายห้างนายห้าง นี่เห็นแม่ลูกมาทั้ง แม่ลูกก็นี่ ของ ลืมซื้อเลย ลืมซื้อนายห้อยแล้วบัดนี้ สองโอ้แม่ผ้า 24,000 ชาลูเล่ลูกสีแดงๆนี่เด้อลูกตัวเมีย ลูกบีบบีบลูกบีบแล้วครับนี่เด้อเอาสีแดง ลูกบีบน่ะท่านพ่ออาทิตย์ไปลูกเพิ่นเนี่ย โอ้ได้อาทิตย์กว่า <laughs> เป็นบีบเป็นบีบนะครับนี่แม่ชาลูเล่นะครับเด้อเอานี่ลูกแรกลูกสองเพิ่น โอ้ลูกตัวที่สองนะครับเด้อนี่เอาเป็นลูก ชาลูเล่แม่ชาลูเล่ นะครับบีบนะครับนี่เด้อเอาสวยๆเป็นตัวเมียนะครับสวยๆชึบเอาเบิ้งแม่ก่อนบัดนี้ ชึบเอานี่แม่ชาลูเล่สูงประมาณจัก130 30บวกนะครับประมาณ130บวกย่าๆนี่แหละแข้งขาดีบ่มีตำหนินี่แม่กับลูก ลูกสองเนาะ เอาลูกตัวที่สองนะครับเด้อ ลูกตัวที่สองนะครับนี่ ลูกตัวที่สองเด้อลูกบีบลูกบีบ แม่เชอรี่ลูกนี่สวยเลยนี่บีบ ราคา
24,000
เอาถูกๆตัวนี่
ต่อรองได้
24,000บ่แม่ลูกนี่
แมน
ลูกบีบนะครับ24,000เอาลูกได้อาทิตย์กลัวๆ เป็นลูกตัวที่สองเด้อ24,000เนาะ ใส่อีกบาทนี่ครับหมดแล้วบ่
ขายออกไปแล้ว
หมดแล้วเหลือเท่านี้บ่เอาเบอร์โทรครับเบอร์โทร
081
081
116
116
7328
7328แม่ลูกลูกตัวที่สองเด้อ24,000ถูก แม่พานี่แม่พาจากคำพังหนามเนาะ คำพังหนามเด้อจาก เรื่องนก กุดชุ่มกุดชุ่ม กุดชุ่ม ยะโสธร ขอบคุณหลายๆนะพ่า มาทางนี้ก่อน แม่สวยๆ แถวนี้ของพ่อใหญ่เสิร์ชบ่แม่นบ่ แม่นเหมือนบ่นี่ นายท็อปไปใส่ เจ้าของเบอร์ เจ้าของเบอร์เจ้าของเบอร์ นี่เสิร์ชเด้อผมถ่ายกันผมถ่ายเบอร์กัน ถ่ายเบอร์เด้อ อันนี้ของผู้ใหญ่บ้าน ของห้อยยอดบ่ดีบ่ โอ้ห้อยยอดเนาะแม่ลูกเนี่ยลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียบ่ อ๋อลูกตัวผู้ ลูกแรกลูกสอง โอ้ลูกสองลูกตัวผู้ลูกสองแดงๆนี่เด้อ ชึบนี่ครับแม่ลูกแม่ลูก ลูกตัวที่สองนะครับ นี่มาหากล้องแล้ว ถามห้อยยอดก่อนความสูงเท่าไหร่ห้อยยอด อ๋อมันคือน้ำกล้องดีเลย <laughs> ร้อยเท่าไหร่ก็47 147แม่ลูกเนาะลูกตัวที่สองเด้อดิ ลูกที่แดงๆเป็นตัวผู้น้ำกล้องดีขนาดเลย
ลูกได้3 เดือน
หมอนี่น้ำกล้องดีขนาด <laughs> 3 เดือนบ่3 เดือน3 เดือนเอาเท่าไหร่ละครับราคาบาทนี่
285ครับ
28,500เนาะ28,500 147ถือว่าสูงหางยาวครับแข้งขามีอย่างนี้เด้อของหอยยอดรับประกันตรงนี้ให้ เอา อันไหนอีกครับบัดนี้ เมื่อเท่านี้โอ้มีเท่านี้เบอร์โทรครับ
มีแค่นี้เหรอครับ 082
082
308
308
1146
1146 28,500
8 500
โทรมาเลยนะครับแม่ลูกเด้อลูกตัวที่สองเอา สมบูรณ์อยู่ครับลูกคนเด้อสีแดงๆนี่แหละ หอยยอด
ครับผมหน้ามนกาฬสินธุ์
นามน ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย เลี้ยงพ่อใหญ่เสิร์ช ห้อยทรับบ่อยู่ เบอร์บ่อยู่ เบอร์ไม่อยู่ สร้างพี่ของผู้ใดแน่นอนนี่ ใส่ของเฮา
นี่ครับผม
นี่บ่
แม่ลูกแม่ลูก
ใส่ครับลูกคน
นี่ลูกนอน
โอ้ลูกนอนอยู่เนาะสายตาบ่ดีปานใดเด้อ เอาแม่ลูกเด้อครับเด้อนี่ลูกเพิ่น ลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกแรกลูกสองแล้วครับนี่
ลูกสองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองลูกตัวเมียเลยครับโอ้ได้พ่ออาทิตย์แล้วไปนี่
ได้20 มื้อครับ
โอ้ได้20 มื้อได้ครับลูกตัวที่สองตัวเมียได้20 วันเอา แม่เพิ่นสูงตัวใดล่ะคือใหญ่ดีเลย
137บวกครับ
137บวกไงเด้อเอาเนื้อหนังอ่างทองเบิ่งเอานะครับบือเรื่องก็ได้เอาแข้งขาบ่มีแต่มีเนาะ
ครับผมประกันครับ
ทกถอนบ่ได้เด้อประกันให้ครับแม่ลูกเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูก
เปิดไป27,000ครับ
แน่ราคาบ่แพงตัวซั่น
ครับผมคุณแม่ท้องตัวหนึ่งครับ
โอ้27,000ได้ครับเด้อ27,000แม่ลูกลูกตัวเมียลูกตัวที่สอง
ราคาต่อได้ครับ
ต่อรองได้เนาะอันนี้เด้แม่นบ่
บ่แม่ครับผมแม่
อันนี้ ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับเอาอันที่สองมีรายละเอียด อันที่สองมีรายละเอียดสอบถาม เอาแม่นี่เด้อเอารายละเอียดสอบถามประกันให้เนาะ
สอนประกันตำนี้นะครับ
ประกันตำนี้ประกันให้เลย
ครับผม
เอาสูงเท่าไรแม่นี่ครับ
140บวกครับ
140บวกเนาะหางยาวหางรามหางลึกแข้งขาตำนี้ประกันให้เด้อเอาเงี้ยๆนี่แหละเอาสมบูรณ์ดีอยู่ครับ 27,000ราคาถูกๆนะครับ27,000เอา
ครับผม ราคาต่อรองเลยครับ
ได้ลูกมาลูกหนึ่งนะครับอันที่สองมีรายละเอียดสอบถามเด้อเอาสอบถาม ห้อยเพิ่นได้เอา27,000เนาะ
ครับผม
เอาสวยๆหมดแล้วไปครับตัวนี้แม่นตัวนี้แม่นบ่
เบิดแล้วครับ แม่บ่แม่นครับเบิดซ้ำนี่
บ่แม่นเนาะเอาเบอร์โทรครับ
093
093
1983
1983
224ครับ
224
ครับผมห้อยอ๋องกุชุ่มยโสครับ
มันคือสูตรคูณ มันคือสูตรคูณแต่224 ห้อยหยังก็ครับ
ครับผม ห้อยอ๋องกุชุ่มยโสครับ
ห้อยอ๋องกุชุ่มยะโสธรนะครับเด้อเอาโทรมา
ครับผม
แม่ลูกนั่นก็
ครับผม
27,000ลูกสวยๆได้ลูกตัวเมียได้นั่น อันนี้ก็ เอาได้ลูกหนึ่งนะครับสองไม่รายละเอียด27,000ที่เดือนเนาะ
ครับผม
เอาโทรมาหาห้อยอ๋องนะครับเด้อ
ครับผมห้อยอ๋องกุชุ่มยโสครับผม
ขอบคุณหลายครับ แม่ใหญ่เนี่ยของเฮาบ่ครับนี่ บ่ ใส่แล้วของเฮาอันนี้ก็แม่นบ่
บ่แม่นเด้อ
บ่แม่นจักอันบ่
มาถามงัวเพิ่นนี่
โอ้มาถามงัวเพิ่นบ่
เนี่ยจะออกรายการเหรอ
โอ้ยอันนี้ก็นั่นบ่เนี่ยบ่ โอ้ยใส่ขาสั่นบ่ใส่หมวกผมก็หลง หลงหลงหลง ขอจบที่นี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตลาดหนองพอกเลนครับขอบคุณครับ